ต่อไปดวงโชคลาภของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ปังปังมาก อาจารย์บอกก่อนว่าวันอาทิตย์ไพ่พระแม่อุมาเทวีขึ้นเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองชนะศัตรูหมู่มารทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นแม่ที่ดีเป็นผู้หญิงที่เก่งสามารถจัดการปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคนวันอาทิตย์คนวันอาทิตย์ดูแล ดูแลบ้านช่องดูแลศาลพระภูมิเจ้าที่ให้ดีนะคะเพราะว่า พระภูมิเจ้าที่ให้โชคให้ลาภนะคะดูแลท่านให้ดีน้ำบนศาลพระภูมิอย่าให้ขาดนะคะ แล้วก็คนวันอาทิตย์อย่าใจร้อนอย่าเป็นคนที่ใจร้อนนะคะทำอะไรอย่าหุนหันพลันแล่นค่อยๆทำมีสตินะคะแล้วคนวันอาทิตย์อาจารย์บอกเลยว่า ทำอะไรที่แบบ ตอนนี้นะ เหมือนแบบว่าคนวันอาทิตย์อะอาจารย์แนะนำว่าให้กลับมาใช้สติให้ตั้งสติให้อยู่กับตัวเองนะคะเพราะว่าสิ่งดีๆกำลังกำลังจะเกิดขึ้นกับคนวันอาทิตย์นะคะให้เตรียมรับมือไว้เลยให้รับแต่สิ่งดีๆเลยให้เปิดรับสิ่งดีๆไว้เลยเพราะว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฟังอาจารย์นะคนวันอาทิตย์ถ้าใช้สติใช้ปัญญานะคะในการใช้ชีวิตคนวันอาทิตย์ จะหมดเวรหมดกรรมเก่าที่เคยแบบว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะตอนนี้ให้คนวันอาทิตย์เปิดรับ สิ่งดีๆเข้ามาได้เลยค่ะ